ห้า วิธีง่ายๆในการพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น ห้า ส่วนโดยแต่ละส่วน จะอธิบายวิธีที่ผู้ฟังสามารถนำไปใช้ ในการพัฒนาตัวเองในชีวิตประจำวัน ส่วนที่ หนึ่ง การตั้งเป้าหมายเล็กๆ อย่างนี้จะช่วยให้เราค่อยๆ บรรลุเป้าหมายใหญ่ขึ้นในอนาคต และสร้างความสำเร็จที่เราสามารถภาคภูมิใจได้ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาตัวเอง เพราะช่วยให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จและสร้างแรงจูงใจในการทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้น ต่อไปนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายเล็กๆ หนึ่ง เริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นไปได้ เลือกเป้าหมายที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน และไม่ต้องใช้เวลาเยอะเช่น การอ่านหนังสือ สิบ หน้า หรือการเดินเร็ว สิบห้า นาทีเป้าหมายเหล่านี้ควรมีความชัดเจน และสามารถวัดผลได้ง่าย สอง ใช้วิธี สมาร์ท เป้าหมายเล็กๆ ควรมีลักษณะ สมาร์ท ซึ่งย่อมาจาก Specific เฉพาะเจาะจง Measurable สามารถวัดผลได้ Achievable สามารถทำได้ Relevant เกี่ยวข้องกับเป้าหมายใหญ่ และ Time Bound มีระยะเวลา เช่น ฉันจะอ่านหนังสือ สิบ หน้าในทุกเย็นก่อนนอน สาม สร้างความเคยชิน การทำเป้าหมายเล็กๆ เป็นประจำช่วยให้มันกลายเป็นกิจวัตร ซึ่งจะทำให้เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระและง่ายต่อการรักษาความต่อเนื่องเช่น การทำสมาธิ ห้า นาทีทุกเช้า สี่ ติดตามความก้าวหน้า ใช้เครื่องมือหรือตารางในการติดตามความก้าวหน้า เช่น การใช้แอปพลิเคชันสำหรับติดตามกิจกรรม หรือการจดบันทึกในสมุด ซึ่งจะช่วยให้เห็นความก้าวหน้าและเพิ่มแรงจูงใจ ห้า เฉลิมฉลองความสำเร็จ เมื่อบรรลุเป้าหมายเล็กๆ ให้เฉลิมฉลองหรือให้รางวัลกับตัวเอง เช่น การดูหนังที่ชอบ หรือการกินอาหารที่ชอบวิธีนี้จะช่วยให้รู้สึกดีและมีแรงจูงใจในการตั้งเป้าหมายต่อไป ส่วนที่ สอง การสร้างกิจวัตรเชิงบวกช่วยให้เราเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยพลังบวก และลดความเครียดต่อไปนี้คือวิธีการสร้างกิจวัตรประจำวันที่ดี หนึ่ง การทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้นวันใหม่ อย่างสงบการทำสมาธิในตอนเช้า ช่วยให้จิตใจของเราสงบลดความเครียด และเพิ่มความสามารถในการมุ่งเน้นไปที่สิ่งต่างๆ ใช้เวลาสั้นๆประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในการทำสมาธิ โดยการนั่งในที่เงียบๆหายใจลึกๆ และมุ่งเน้นไปที่ลมหายใจ สอง การตั้งคำพูดเชิงบวก การตั้งคำพูดเชิงบวก เช่น การพูดกับตัวเองว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดี หรือ ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ ช่วยสร้างแรงจูงใจและพลังบวกคำพูดเชิงบวกนี้ช่วยให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่เราทำและลดความวิตกกังวล สาม การวางแผนกิจกรรมประจำวัน การวางแผนกิจกรรมในแต่ละวันช่วยให้เรามีทิศทาง และไม่รู้สึกวุ่นวาย การสร้างรายการสิ่งที่ต้องทำและจัดลำดับความสำคัญ ช่วยให้เราจัดการเวลาของเราได้ดีขึ้น และลดความเครียดที่เกิดจากการพยายามทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน สี่ การใช้เวลาในธรรมชาติ การใช้เวลาในธรรมชาติ เช่นการเดินในสวนสาธารณะหรือการนั่งพักผ่อนในที่ที่มีธรรมชาติรอบข้างช่วยให้เรารู้สึกสงบ และมีพลังมากขึ้นธรรมชาติมักช่วยให้เราได้รับความสงบ และเพิ่มความคิดเชิงบวก ห้า การออกกำลังกายเบาๆ การออกกำลังกายเช่นการยืดกล้ามเนื้อเบาๆ หรือการเดินเร็ว ช่วยกระตุ้นการปล่อยสารเอนดอร์ฟินในร่างกาย ซึ่งช่วยลดความเครียดและเพิ่มความรู้สึกดี การสร้างกิจวัตรเชิงบวกที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้เราสามารถเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้สึกดีๆ และรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น ส่วนที่ สาม การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นวิธีที่ดีในการพัฒนาตนเอง และเพิ่มความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์ในชีวิตต่อไปนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หนึ่ง ฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง พอดแคสต์เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีในการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ การฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองสามารถช่วยให้เราได้รับแรงบันดาลใจคำแนะนำ และเทคนิคใหม่ๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง การอ่านหนังสือ หนังสือที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเอง เช่นหนังสือเกี่ยวกับการจัดการเวลา การพัฒนาความคิด หรือการเสริมสร้างทักษะอารมณ์ ช่วยให้เราได้รับความรู้และมุมมองใหม่ๆ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง สาม การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่นการทำอาหาร การเขียนโปรแกรม หรือการเรียนรู้ภาษาใหม่ ช่วยเพิ่มความหลากหลาย และความรู้ในชีวิตการเรียนรู้ทักษะใหม่ ไม่เพียงแต่เพิ่มพูนความสามารถแต่ยังช่วยให้เรามีโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตและอาชีพ สี่ การเข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือคอร์สออนไลน์ การเข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือคอร์สออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราสนใจ เช่นการถ่ายภาพ การออกแบบบกราฟ หรือการพัฒนาทักษะการสื่อสารสามารถช่วยให้เราเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญและฝึกฝนทักษะใหม่ๆได้ ห้า การตั้งคำถามและค้นคว้าด้วยตนเอง การตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจและค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เช่นการอ่านบทความวิจัย หรือการสนทนากับผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ ช่วยให้เราเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้น และสามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ช่วยให้เราพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และเปิดโอกาสให้เราเติบโตในด้านต่างๆ ของชีวิตการเสริมสร้างความรู้และทักษะใหม่ๆ ยังช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น และพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ ฮ่าฮ่า ส่วนที่ สี่ การดูแลสุขภาพกายและจิตใจเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เรามีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆ และรักษาความสมดุลในชีวิตต่อไปนี้คือวิธีการดูแลสุขภาพกายและจิตใจ หนึ่ง การออกกำลังกายยอเป็นประจำ การออกกำลังกายช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายและกระตุ้นการปล่อยสารเอนดอร์ฟิน ที่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น การออกกำลังกายที่เหมาะสมอาจเป็นการเดินเร็ววิ่งขี่จักรยานหรือการทำโยคะควรตั้งเป้าหมาย ในการออกกำลังกายประมาณ สามสิบ นาทีต่อวันหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ สอง การกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เช่นผักผลไม้สดธัญพืชเต็มเมล็ดโปรตีนจากแหล่งที่ดี เช่นปลา ไก่ ถั่ว และการลดการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงน้ำตาลและเกลือช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นและเพิ่มพลังงาน สาม การพักผ่อนอย่างเพียงพอ การนอนหลับอย่างเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญในการฟื้นฟูร่างกาย และจิตใจควรนอนหลับประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ร่างกายและสมองได้พักผ่อนและซ่อมแซมตนเองการมีนิสัยการนอนหลับที่ดีเช่น การตั้งเวลาเข้านอนและตื่นนอนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพ สี่ การจัดการความเครียด การใช้เทคนิคในการจัดการความเครียดเช่น การทำสมาธิการฝึกหายใจลึกๆ หรือการพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวสามารถช่วยให้เราจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น และทำให้จิตใจสมบูรณ์ ห้า การทำกิจกรรมที่ชอบ การทำกิจกรรมที่เราชอบเช่นการอ่านหนังสือการทำงานอดิเรก หรือการใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก ช่วยเพิ่มความสุข และความพึงพอใจในชีวิต ซึ่งสามารถทำให้เรามีความรู้สึกดี และลดความเครียด การดูแลสุขภาพกายและจิตใจช่วยให้เรามีความแข็งแรงและความสุขในการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันและช่วยให้เร ส่วนที่ ห้า การสะท้อนตัวเองเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราเข้าใจตนเองดีขึ้น และปรับปรุงตนเองอย่างต่อเนื่องต่อไปนี้คือวิธีการสะท้อนตัวเอง หนึ่ง การเขียนบันทึก การเขียนบันทึกหรือไดอารี่อาจเป็นวิธีที่ดีในการสะท้อนความคิดและความรู้สึกของเราในบันทึกนี้เราสามารถบันทึกความสำเร็จความท้าทาย และสิ่งที่เรียนรู้จากวันนั้นๆ การเขียนบันทึกช่วยให้เรามองเห็นความก้าวหน้า และข้อที่ต้องปรับปรุงได้ชัดเจนขึ้น สอง การตั้งคำถามกับตัวเอง การตั้งคำถามกับตัวเองเกี่ยวกับสิ่งที่ทำในแต่ละวันเช่น วันนี้ฉันทำอะไรที่ดี หรือมีอะไรที่ฉันสามารถปรับปรุงได้ การตอบคำถามเหล่านี้ช่วยให้เราได้ทบทวน และวิเคราะห์การกระทำและความคิดของเรา สาม การทำสมาธิหรือการคิดทบทวน การใช้เวลาสัก ห้าถึงสิบ นาทีในการทำสมาธิหรือคิดทบทวน เป็นวิธีที่ดีในการสะท้อนตัวเองการนั่งในที่เงียบๆ และให้เวลาแก่ตัวเองในการคิดเกี่ยวกับวันนั้นๆ ช่วยให้เรามีโอกาสพิจารณาและวางแผนการปรับปรุงตนเอง การนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันจะช่วยให้คุณพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป